น่านปันปลูก ปันรัก ปลูกด้วยรักผักดอนแก้ว โรงเรียนบ้านดอนแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง อาหารที่ปลอดภัย ความมั่นคงทางอาหารที่ยั่งยืน เป็นสิ่งสำคัญต่อพัฒนาการของเด็กในวัยเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง ได้เล็งเห็นความสำคัญของความปลอดภัยและคุณภาพอาหารกลางวัน ในการเสริมสร้างสุขภาพของเด็ก ที่จะส่งผลต่อการเรียนรู้ สู่การเรียนดีมีความสุข สำนักงานด้านความยั่งยืนและพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน เครือเจริญโภคภัณฑ์พร้อมด้วยบริษัทในเครือ ได้แก่บริษัทเจไตจำกัด และบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน ได้เข้ามาเป็นเครือข่ายในการสร้างแหล่งเรียนรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้และการพัฒนาทักษะในการเพาะปลูกผักคุณภาพและปลอดภัย สร้างโอกาสเชื่อมโยงและขยายผลโครงการสู่ชุมชนและผู้สนใจเพื่อสร้างรายได้เสริมในโรงเรียน ซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องหลังจากเข้าโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีกิจกรรมที่ดำเนินการดังนี้ กิจกรรมเพาะกล้าด้วยเมล็ดพันธุ์ ด้วยเทคนิควิธีการต่างๆ ที่เหมาะสมกับชนิดพืชและฤดูกาล กิจกรรมเตรียมแปลงปลูกและการย้ายกล้าจากถาดลงแปลงปลูก สอนทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ สอนทำดินเพาะดินปลูก สอนทำปุ๋ยน้ำหมักปลาและปุ๋ยนมหมัก สอนการใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันโรคและแมลง สอนการผลิตไตรโครเดอร์มา โรคและแมลงศัตรูพืชชนิดต่างๆ สอนเทคนิคการวางแผนการผลิตพืชผักหมุนเวียนตลอดปี สอนการปลูกพืชยกแคร่ในโรงเรือน การมีส่วนร่วมของนักเรียนและชุมชน การจำหน่ายผักปลอดสารในชุมชน มอบกล้าผักให้กับผู้ปกครองไปเพาะปลูกในชุมชน วางแผนการจำหน่ายกล้าผักให้กับชุมชน เป็นจุดถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการการปลูกพืชยกแคร่ในโรงเรือนให้กับชุมชน ผลการดำเนินการต่อผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพพื้นฐานที่เป็นอาชีพดั้งเดิมในพื้นที่ชุมชน และสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้ในอนาคต ทั้งกระบวนการเพาะปลูกและการตลาด ผลการดำเนินการต่อโรงเรียน โรงเรียนได้วัตถุดิบประกอบอาหารที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และราคาที่เหมาะสม รวมไปถึงมีหลักสูตรพื้นถิ่น ที่สามารถปรับสอนให้กับนักเรียนได้อย่างเหมาะสม ผลการดำเนินการต่อชุมชน ชุมชนมีแหล่งเรียนรู้ที่สามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอด ทั้งการเพาะกล้า เทคนิคการปลูก การสร้างโรงเรือน รวมไปถึงการสร้างเครือข่ายในการถ่ายทอดองค์ความรู้และการตลาด การสร้างรายได้ ผลผลิตที่ได้มีการจำหน่ายเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน และจำหน่ายผ่านตลาดชุมชนเกิดรายได้ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ซึ่งทางโรงเรียนมีการจัดสรรเงินรายได้ออกเป็นหลายส่วนได้แก่ ทุนในกิจกรรมเพาะปลูกในปีการศึกษาหน้า จัดซื้อของที่ระลึกประจำรุ่น ปัญหาอุปสรรค สภาพอากาศในช่วงฤดูฝนส่งผลต่อปริมาณและคุณภาพของผลผลิต แนวทางที่จะพัฒนาต่อให้เป็นจุดแข็งหรือเกิดความยั่งยืน มีการสร้างโรงเรือนและพัฒนาให้มีการปลูกแบบยกแคร่เพื่อแก้ไขปัญหาการเพาะปลูกในช่วงฤดูฝนง่ายต่อการจัดการเรื่องวัชพืชและสะดวกต่อการเก็บเกี่ยว สามารถเป็นแนวทางในการเพาะปลูกให้กับผู้สูงวัยที่มีปัญหาสุขภาพได้และจะดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องขยายผลสู่ชุมชนเพื่อสร้างอาหารปลอดภัยที่มีผลต่อสุขภาพดีของนักเรียนและคนในชุมชนต่อไป
ขอขอบคุณสำนักงานด้านความยั่งยืนและพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน เครือเจริญโภคภัณฑ์ พร้อมด้วยบริษัทในเครือ ที่เข้ามาเป็นเครือข่ายร่วมพัฒนา ส่งเสริมการสร้างแหล่งอาหารที่มีคุณภาพ ความปลอดภัย ให้เด็กได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา และที่สำคัญได้สร้างแหล่งเรียนรู้ในการผลิตอาหาร ซึ่งผู้เรียนจะมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องสามารถพัฒนาต่อยอด สู่อาชีพในอนาคต สู่ชุมชนและสังคม สืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนาให้มีความมั่นคงและยั่งยืน